สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาผ่ามะค่าโมงให้หลาย ๆ ท่านดูเมล็ดด้านในนะคะ เนื่องจากว่าบางท่านเองก็ยังไม่เคยเห็น และอีกอย่างก็มีหลาย ๆ ท่านที่ยังไม่รู้ด้วยนะคะว่ามะค่าโมงจริง ๆ แล้วก็สามารถทานได้ จะทานในส่วนของแบบดิบก็ได้นะคะ รสชาติก็จะออกเป็นกรุบๆอมหวานเล็กน้อยนะคะ จะทานแบบสุกก็ได้ ถ้าสุกก็จะเป็นนุ่มๆหนึบๆนะคะ มีความมันอร่อยกัน กรณีถ้าจะเอาไปปรุงแบบสุกนะคะ ก็คือผ่านการลวกการต้มการนึ่งนะคะ แกะเปลือกแล้วก็เอาไปบวดมะค่าหรือว่าสามารถนะคะ แกะเปลือกออกแล้วก็รับประทานได้เลย ถ้าทานแบบเราทำสุกแล้ว รสชาติก็จะออกมันๆมีความนุ่มๆหนึบๆนะคะ ส่วนวันนี้ก็จะมีสองฝัก ก็จะมีในส่วนของฝักที่โตเต็มที่แล้วนะคะ อีกฝักหนึ่งก็จะเป็นฝักอ่อน วันนี้เราก็มาสาธิตมาแกะให้ดูนะคะ ก็อาจจะไม่คล่องเนาะในส่วนของคนแก่ที่เขา วันนี้นะคะ มาสาธิตให้ดูวิธีการปอกมะค่าโมงนะคะพ่อบ้านใจกล้าของเราก็เอาอีกแล้วนะคะ จะได้กินไหมเนี่ย จริงๆ ถ้าเป็นผู้เฒ่าผู้แก่นะคะ มีความชำนาญเขาจะแบบว่าเร็วมากๆนะคะ แบบนี้นะคะสำหรับฝักแล้วก็เมล็ด อันนี้ก็จะเป็นเมล็ดด้านในของมะค่าโมงนะคะ ในส่วนที่เราใช้รับประทาน ก็จะเป็นส่วนนี้นะคะ บริเวณนี้เลย ในส่วนนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นฝักอ่อนของเขา กรณีที่ฝักยังอ่อนๆอยู่นะคะ นี่เลยเมล็ดของเขาก็จะออกชมพูอมม่วงนะคะ นี่ ด้านล่างนี่ก็จะออกเขียว นี่จะเป็นชมพูอมม่วงนะคะ พอเริ่มแก่ พอเริ่มแก่ด้านล่างก็จะออกเป็นสีเหลืองเหลืองอมทองทองแบบนี้นะคะ นี่เลย เวลารับประทานนะคะ ก็จะนี่รับประทานฝั่งนี้ด้านบนนะ
มีดมันดำ
สำหรับนี้นะคะ ก็จะเป็นการผ่าให้ดูด้านใน ด้านในของมะค่าโมงนะคะ เนื้อของเขาก็จะประมาณนี้ เวลาเรารับประทานเราก็จะแกะเอาเปลือกออกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะแกะเอาเปลือกด้านนอกออก ก็จะเหลือเฉพาะเนื้อ แต่ถ้าเราเอาไปลวกไปต้มนะคะ เขาจะแกะง่ายกว่านี้ แกะง่ายมากๆนะคะ อันนี้ถ้าเราแกะดิบก็อาจจะต้องแกะลำบากนิดนึงนะคะ แบบนี้ เนื้อแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้สามารถรับประทานได้ มะค่าโมงก็จะเป็นไม้นะคะ ยืนต้นขนาดใหญ่ ซึ่งตอนนี้ก็จำนวนก็ค่อนข้างที่จะหายากอยู่นะคะ เนื่องจากว่าหลายๆพื้นที่ก็จะต้องการใช้พื้นที่นะคะ ก็จะเป็นการโค่นหรือว่านะคะก็จะอร่อยไปอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ โค่นทำลายนะคะ หรือว่านำต้นของเขาไปใช้ประโยชน์ ก็เลยทำให้ปริมาณในส่วนของต้นมะค่าโมงลดน้อยลงนะคะ ส่วนบางพื้นที่ก็อาจจะไม่มีเลยนะคะ จริงๆแล้วก็เป็นไม้อีกชนิดหนึ่งที่น่าอนุรักษ์เอาไว้นะคะ ให้ร่มเงาแล้วก็มีเนื้อไม้ที่ค่อนข้างจะสวยมากๆนะคะ มะค่าโมงนิยมไปทำเฟอร์นิเจอร์นะคะ เนื่องจากว่าเนื้อไม้ของเขาจะสีสวย สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็พาหลายๆท่านมาทำความรู้จักเพิ่มเติมนะคะ ที่เห็นอยู่ก็จะเป็นในส่วนของเมล็ดมะค่าโมงจ้ะ นี่เลยนะคะ สามารถรับประทานได้ คลิปนี้ก็ต้องฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ จบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่เข้ามารับชม เดี๋ยวเรานำสาระและก็สิ่งดีๆที่อยู่รอบตัวนะคะ วิถีชนบท เอามาฝากกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีจ้ะ